ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบสอง เดือนที่ แปด ในหัวข้อเรื่อง ครอบครองในความชอบธรรม และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่ ห้า ข้อที่ สิบเจ็ด เพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนเดียวนั้น มากยิ่งกว่านั้น คนทั้งหลายที่รับพระคุณอันไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรม ก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียว คือพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะ ลูกของพระเจ้าทุกคนเป็นกษัตริย์ในชีวิตนี้ และได้รับการทรงเรียกให้ครอบครองในความชอบธรรม ความชอบธรรมให้ความสามารถแก่คุณในการยืนอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า โดยปราศจากการกล่าวโทษ นั่นคือเพื่อที่จะยืนในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ด้วยการมีความถูกต้องของพระองค์ในวิญญาณของคุณ นี่คือที่มาของความกล้าหาญแห่งความเชื่อของเรา พี่น้องคะ นี่คือเหตุผลที่เรากล้าที่จะเรียกร้องในพระนามของพระองค์ กำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งและทำให้มันได้รับการสถาปนาขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าความชอบธรรมของเรามาจากพระองค์ ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำหรือไม่ทำ แต่คือสิ่งที่พระเยซูทำ พระเจ้าได้เป่าประกาศว่าคุณชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า และเป่าประกาศว่าพระองค์เองชอบธรรมโดยการกระทำดังนี้ และเพื่อจะสำแดงในปัจจุบันนี้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรม และทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วย โรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบหก ฮาเลลูยา ความชอบธรรมทำให้เราเป็นนาย นั่นคือสิ่งนี้ให้อำนาจแก่เรา คุณไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้ชนะในพระเยซูคริสต์ ยอห์นรู้สิ่งนี้และเป่าประกาศว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่าน ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก หนึ่ง ยอห์นบทที่สี่ ข้อที่สี่ พระเจ้าได้ไถ่เทธรรมชาติแห่งความชอบธรรมของพระองค์ให้แก่คุณ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเหมือนพระองค์ ธรรมชาตินั้นทำให้คุณคิด มอง และพูดเหมือนพระองค์ คุณได้ถูกยกขึ้นสู่ระดับของพระองค์ ผ่านทางพระคริสต์ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรากล่าวว่า คนทั้งหลายที่รับพระคุณอันไพบูลย์และรับของประทาน คือความชอบธรรม ก็จะดำรงชีวิต และครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียว คือพระเยซูคริสต์ คุณได้รับพระคุณเพื่อที่จะครอบครองเหนือซาตาน และองค์ประกอบของโลกนี้ พี่น้องคะ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ได้ทำให้เราให้เป็นกษัตริย์และปุโรหิต และเราจะครอบครองแผ่นดินโลก กษัตริย์ครอบครองโดยการออกคำสั่งและการป่าวประกาศ ปัญญาจารย์บทที่แปดข้อที่สี่กล่าวว่า เพราะว่าพระดำรัสของกษัตริย์นั้นมีอำนาจ และใครจะกลับทูลถามพระองค์ได้ว่า ฝ่าพระบาททรงกระทำอะไรเช่นนั้น ไม่น่าแปลกใจที่พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านจะออกคำสั่งถึงสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะสำเร็จสมประสงค์ โยบบทที่ยี่สิบสองข้อที่ยี่สิบแปด เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาผู้บริสุทธิ์และชอบธรรม ขอบพระคุณที่ประทานความชอบธรรมของพระองค์ให้แก่ข้าพระองค์ ด้วยการให้ความสามารถแก่ข้าพระองค์ ที่จะยืนอยู่จำเพาะพระพักตร์พระองค์อย่างกล้าหาญ โดยปราศจากความรู้สึกผิด การกล่าวโทษ ความต่ำต้อย หรือการตำหนิ ข้าพระองค์ครอบครอง และปกครองในชีวิต ในความชอบธรรมด้วยการถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ ข้าพระองค์เดินในชัยชนะตลอดกาล ด้วยการสำแดงพระสิริของพระองค์ในทุกที่ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คุณไม่ใช่เหยื่อ คุณไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ แต่คุณเป็นผู้ชนะในพระเยซูคริสต์ค่ะ เพราะพระเจ้าได้ไถ่เทธรรมชาติแห่งความชอบธรรมของพระองค์ให้แก่คุณ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเหมือนพระองค์ ธรรมชาติของพระเจ้าทำให้คุณคิด มอง และพูดเหมือนพระองค์ค่ะ ดังนั้นจงใช้ชีวิตเหมือนกษัตริย์ จงครอบครองแผ่นดินโลกนี้ และครอบครองในชีวิตของคุณ ด้วยการออกคำสั่งและการป่าวประกาศในชีวิตของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์